สวัสดีค่ะ พบกับเชฟลี่และ พอดอย่าทำให้เสียหน้าเร็วข้าวโพดเอ้ยเก่งมาก และน้องข้าวโพดค่ะใน Food Clinic ค่ะ ใครมีปัญหาแบบลี่บ้าง หลานลี่ไม่กินผักเลยค่ะทำยังไงก็ไม่กินทำเป็นเส้นพาสต้าเห็นเส้นเขียวๆแบบเนี้ยเขียวแบบเนี้ยก็ไม่กินแล้วค่ะ หรือว่าทำเป็นผักขมอบชีสก็ไม่กิน เดี๋ยวเตรียมตัวจดสูตรไปพร้อมๆกันกับ Food Clinic at Kitchen เลยนะคะ กับเมนู เด็กไม่ยอมกินผักค่ะข้าวโพดพูดกันเร็ว Food Clinic Food Clinic มีเวลาสักปีหนึ่งไหมคะ <laughs> Food Clinic at Kitchen ก่อนที่เราจะไปทำเมนูอาหารเพื่อสุขภาพกันสำหรับเด็กไม่ยอมทานผัก เดี๋ยวเราไปฟังหมอนายแนะนำกันก่อนเลยค่ะว่า <laughs> เฮ้ยตีลังกาได้ เอาใหม่ดิ เฮ้ยทำได้ เก่งมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังหมอนายแนะนำกันก่อนเลยค่ะ โชว์ไม่หยุดเลยนะ <laughs> อย่างเงี้ย
เด็กเนี่ยจะไม่ชอบทานผักเพราะรู้สึกว่าผักเนี่ยจะมีรสชาติขมแล้วก็พอทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเออมันไม่อร่อยใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยคุณหมอก็แนะนำว่าอยากจะให้เริ่มจากผักที่มีสีสันสวยงามครับอย่างเช่นพวกมะเขือเทศนะครับหรือว่าฟักทองนะครับหรือว่าอาหารที่ผักที่มันไม่ค่อยมีรสชาติแล้วมีสีสันสวยงามเพื่อดึงดูดความสนใจของน้องครับ ส่วนตัวผักขมเองเนี่ยครับคือสีสันนะมันมันมันดึงดูดแล้วแล้วก็รสชาติมันเองเนี่ย ก็ไม่ได้มีรสชาติที่ขมเวลาที่เอามาให้เด็กทานเนี่ยก็จะช่วยให้น้องเนี่ยก็จะมีความสนใจในการที่จะทานผักได้มากขึ้นครับแล้วก็ช่วยทำให้เด็กเนี่ยมีความไม่รู้สึกว่ามันเป็นผักครับจริงๆคือเขาก็แนะนำว่ามันก็คือการดัดแปลงนั่นเองดัดแปลงให้รู้สึกว่าเอออันนี้มันไม่ใช่ผักมันเป็นขนมมันเป็นสลัดมันเป็นส้มตำที่คุณพ่อคุณแม่ทานแล้วก็จะเลียนแบบทานพร้อมกันกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่อาจจะทานส้มตำจริงที่รสชาติแบบนึงแต่ของน้องเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่สำหรับเด็กแต่หน้าตาคล้ายๆกัน
โอ้หมอนายแนะนำผักมาเยอะมากๆที่มีประโยชน์สำหรับน้องๆค่ะลี่ขอเลือกผักโขมละกันเพราะผักโขมเป็น superfood ใช่ ผักโขมเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ มีสารเออโอ้ยข้าวโพดอย่าบินสิลืมเลยจะพูดอะไร <laughs> มีแคลเซียม มีโพแทสเซียม มีประโยชน์มากมายเลย เอ่อเอ่อ ลิ้นพันแล้วเนี่ยข้าวโพดอย่าบินเยอะสิ เสียสมาธิหมดเดี๋ยววันนี้ลี่จะพาไปทำเมนูที่รับรองว่าน้องๆทานได้แน่ๆ ก็คือไอศครีมผักโขมค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกัน ลีขอแนะนำวัตถุดิบกันก่อนเลย ผักโขมค่ะ ปลูกเองเลยนะคะ มันก็จะแหว่งๆนิดนึง เบอร์รี่แช่แข็งค่ะ หรือว่าจะเป็นผลไม้รสเปรี้ยวแบบสดก็ได้ค่ะ กล้วยหอม มะม่วง คือสามารถปรับลดปริมาณผลไม้ได้ตามชอบใจเลยนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อให้เวลาเราลวกผักขมเนี่ย สีเขายังเคี้ยวสดสวยค่ะ สำหรับผักขมนะคะ เราต้องปรุงสุกก่อนประมาณ สองถึงสาม นาทีให้เขาโดนความร้อน เพื่อเพิ่มปริมาณแคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็ธาตุเหล็กค่ะ แล้วร่างกายจะได้ดูดซึมธาตุเหล็กได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เราต้มประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ ค่ะ ต่อไปง่ายมากเลยค่ะ ปั่นค่ะ เลือกผลไม้ที่ชอบนะคะ แต่เคล็ดลับของลี่มีอยู่นิดนึงคือพยายามเลือกผลไม้ที่มันมีความหนืดอะกินแล้วมันรู้สึกว่ามันหนักๆนะคะ มันจะช่วยให้ไอศครีมเนี่ยมีเนื้อมีหนัง กัดแล้วรู้สึกแบบเต็มเต็มปากเต็มคำค่ะ กล้วยหนึ่งลูกจ้า มีดไม่ต้องใช้แล้วค่ะ บีได้เลย มะม่วงอันนี้เปรี้ยวมาค่ะทุกคน คว้านเลยค่ะ โอเค ใส่ไปเลย หลังจากนั้นเบอร์รี่ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ ตามด้วยผักโขมค่ะ ที่เราลวกไว้ก่อนหน้านี้แล้ว บีบน้ำออกเล็กน้อย ใส่เข้าไปเลยค่ะ ผักโขม หนึ่งร้อย กรัมที่จริงพอลวกออกมาแล้วได้นิดเดียวเองนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำเปล่าค่ะ หรือใครสามารถใส่โยเกิร์ตได้นะคะ ถ้าชอบให้มันมีความเข้มข้นหน่อย เข้มข้นหน่อย ใส่นม ใส่นมถั่วเหลือง ใส่เวย์ก็ได้ การที่เราใส่ผลผลไม้เหนือเลย <laughs> ผลไม้หลายชนิดเนี่ย จะทำให้น้องๆเขาไม่รู้ค่ะว่าเราใส่ผักเข้าไป โอเค ตอนนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไง สีสวยไหม ถ้าไม่บอกน้องๆก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าใส่ผักโขมเข้าไป อ่ะ เดี๋ยวเราเทใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์จะใช้รูปแบบไหนก็ได้นะ ลี่เลือกลายดี เพราะว่าเด็กที่บ้านชอบดูค่ะ สมมติถ้าเราซื้อผักขมมาเป็นกำเนี่ย ก็ต้มทีเดียวนะคะ แล้วก็แช่ฟรีซไว้ได้ พอจะทำก็ค่อยเอามาปั่น เดี๋ยวเราเอาไอศครีมมาแช่ช่องฟรีซนะคะ ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง หรือว่าจนกว่ามันจะเซ็ตตัวนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไอศครีมผักโขมที่ทำหลายสีนะคะ ก็คือใส่ผักกับผลไม้ต่างรสชาติไปค่ะ ผักโขมนะมีประโยชน์ทำให้ร่างกาย แล้วก็ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อแม่ๆที่ให้นมบุตรด้วยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาแงะออกจากแม่พิมพ์กันเลย โอ๊ยน่ารักมากเลยดู หมี แงะออกมาก่อน เห็นไหมน้องๆไม่รู้หรอกค่ะว่าใส่ผัก กระต่ายจ้า ตัวนี้การ์ตูนจ้า เด็กๆที่บ้านชอบดูค่ะ Food Clinic at Kitchen.